เคารพครับผมครูมานิต สังข์พุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับ ปีนี้เสมือนกับว่าเป็นปีความรุนแรงของเรื่อง โรคไวรัสนะครับไอ้โควิด -19 หรือไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเกิดกับคนพอป้องกันได้พอหลีกเลี่ยงได้พอหลบภัยได้ครับ แต่ lumpy skin ที่มันเกิดกับงัวกับควายเลยครับ งัวมันพูดไม่ได้ควายมันพูดไม่ได้ครับมันมีแต่รับเคราะห์อย่างเดียว วันนี้ในภาคอีสานหลายจังหวัด หมดทุกจังหวัดก็ว่าได้ครับโดยเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์ของผมเนี่ยก็งัวควายล้มตายกันจำนวนมากทีเดียวผมก็ได้เชิญผู้นำมานะครับไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.เช่นท่านนายกสมปองพงบุญของตำบลกุดหวายท่านนายกมีชัยพิมพ์ทองของตำบลหนองฮะอำเภอสำโรงทาบท่านนายกประจวบนนใหญ่และก็กำนันอีกหลายท่านมาคุยกันว่าทำอย่างไรถึงจะช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เร่งด่วนทั้งๆที่ว่าเรามีปศุสัตว์อาสาแต่สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือวัคซีนแล้วก็ทำท่าที่จะลำบาก ผมก็อยากเรียนผ่านท่านประธานไปว่าวันนี้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าภาพเชิญปศุสัตว์แล้วก็เชิญอย.คือองค์การอาหารและยามานั่งคุยกันว่าทำอย่างไรถึงจะให้อบต.เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้กับประชาชนมากที่สุดสามารถที่จะนำเงินอุดหนุนหรือเงินต่างๆนะครับที่เขาพึงมีออกมาจัดซื้อจัดจ้างได้นะครับแล้วก็รีบดำเนินไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นกระบวนตามขั้นตอนให้ปศุสัตว์ดูแล นะครับรออย.อยู่นี่ผมคิดว่าวันนี้ทำท่าจะไปกันใหญ่ครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็มี ไม่กี่อาชีพหรอกครับที่เขาพออยู่ได้ในวันนี้นะครับแล้วก็ผมก็อยากฝากจริงๆนะครับโดยเฉพาะกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้ให้โอกาสกับอบต.เขาดำเนินการอย่างเร่งด่วนเลยไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะโกงไม่ต้องกลัวว่าเขาจะผิดกฎหมายผมเชื่อว่าคนที่เป็นนายกอบต.วันนี้เขามีความรู้เขามีความสามารถที่จะดำเนินการกับเรื่องนี้ผมก็เลยฝากท่านประธานนะครับแล้วก็ให้ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยครับประกาศให้ชัดเจนว่าวันนี้ค่าเสียหายเนี่ยมันตัวเท่าไหร่นะครับให้ความรู้เขาชัดเจนว่าชดเชยเท่าไหร่นะครับต้องการดำเนินการอย่างไรนะครับแล้วก็นิดเดียวติ่งไปครับก็ฝากเรื่องราคาข้าวเปลือกด้วยครับวันนี้9 บาทปุ๋ยนี่เพิ่มกระสอบละ100 บาทนะครับน่าเห็นใจพี่น้องชาวนาซึ่งข้าวใหม่กำลังจะเดินทางเข้ามาถึงแล้วครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ